ได้มติในใจแล้วหรือยังครับว่าพรุ่งนี้เราจะมี
ยังครับผมว่าเราต้องทำด้วยเหตุผล นะฮะแล้วดูข้อมูล นะฮะเราพยายามให้คุณเศรษฐาตอบเรื่องเหล่านี้แต่ ก็พรรคเพื่อไทยก็แถลงว่าจะไม่ให้เข้ามา ก็ขึ้นอยู่กับ พรรคที่เสนอชื่อแล้วก็ตัวคนที่รับการเสนอชื่อ นะมีความประสงค์ที่จะเข้ามาแถลง ต่อที่ประชุมสภาหรือไม่ นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าแถลง มันก็จะเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันจะสามารถตอบ ข้อครหาหรือข้อสงสัยในทุกๆเรื่อง คือเรื่องผมว่าเรื่องที่สำคัญเนี่ยนะครับ มันที่มีสองส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ แนวนโยบายหรือทิศทาง ของการที่จะไปบริหารประเทศ ว่าถ้าเป็น นายกรัฐมนตรีแล้วในรัฐบาลชุดนี้ จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในหมวด 1หมวด2เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไหม นะเพราะว่าถือว่าสวก็ยึดหลัก ในเรื่องเหล่านี้โดยวินิจฉัยตัดสินใจ ไม่เห็นชอบคุณพิธาโดยเรื่องเหล่านี้มาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น พรรคการเมืองที่มาตั้งรัฐบาลนั้นเนี่ยต้องไปตกลงกันให้ดี นะครับเพราะว่าที่พูดออกมาเนี่ยว่าจะไปตั้งสสรและทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย มันกลายเป็นเสนอว่าทำทั้งฉบับ นะครับมันก็จะเป็นปัญหา ที่จะเกิดขึ้น ว่าถ้าหากว่ามีการเลือกสสรขึ้นมาจริงเนี่ยนะฮะมันก็เห็นอยู่แล้วว่าผลที่ออกมาเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนที่จะเข้ามาทำรัฐธรรมนูญ นะฮะแล้วก็เห็นอยู่แล้วว่ากลุ่มที่จะเข้ารัฐธรรมนูญนั้นนะมีจุดประสงค์อะไร ในการที่จะมารื้อรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะไม่ว่าจะเป็น สถาบันไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความมั่นคงในหลายๆลักษณะ คือมันกลายเป็นเรื่องสำคัญนะผมว่าสวก็คงจะพิจารณาเรื่องเหล่านี้ นะส่วนที่สองก็คือ <coughs> คุณสมบัติลักษณะต้องห้าม ที่พูดถึงกันว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องจริยธรรม อย่างที่นำเสนอมาแล้วก็สังคมก็ติดตามกันมาเป็นที่สนใจ นะครับอันนี้ก็อยู่ในเรื่องที่จะต้องนำมาพิจารณาทั้งหมดนะครับ
ของพี่เสรี ได้มติในใจแล้วหรือยังครับว่าพรุ่งนี้เราจะมี
ยังครับผมว่าเราต้องทำด้วยเหตุผล นะฮะเราดูข้อมูล นะฮะเราพยายามให้คุณเศรษฐาตอบเรื่องเหล่านี้แต่ ก็พรรคเพื่อไทยก็แถลงว่าจะไม่ให้เข้ามานะแม้ว่าในธรรมนูญหรือในข้อบังคับจะไม่ได้ กำหนดเอาไว้นะฮะว่า บุคคลที่รับการเสนอชื่อมาจะ ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์หรือไม่นะครับแต่ในเรื่องของการเข้ามาแถลงในที่ประชุมสภาก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปที่ข้อบังคับได้กำหนดอนุญาตไว้แล้วนะครับว่าถ้าหากว่ามีบุคคลนอกที่ไม่ใช่สมาชิกก็สามารถเข้ามาในที่ประชุมได้ นะโดยได้รับอนุญาตจากประธาน ก็ขึ้นอยู่กับ พรรคที่เสนอชื่อแล้วก็ตัวคนที่รับการเสนอชื่อ นะมีความประสงค์ที่จะเข้ามาแถลง ต่อที่ประชุมสภาหรือไม่ นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าแถลง มันก็จะเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันจะสามารถตอบ ข้อครหาหรือข้อสงสัยในทุกๆเรื่องนะครับ แต่ถ้าไม่มาเองก็เป็นสิทธิ์นะฮะเราก็บังคับอะไรเขาไม่ได้นะครับ